Nọ mẹ xem sai cô nạ cô đây.
ใส่ปูเห็นไหม พี่มรานกิน
ปูสดเหรอ
ปูยังไม่ตายเลยเนี่ย
โอ้ยขานเลยเหรอ
ใช่ใช่ ของโปรดพี่มราน
โอ้ย เฮ้ย
อย่าหนีอย่าหนี อย่าหนีลูกค้า <laughs> อย่าหนีอย่าหนี สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนโนะแมะแซมไซคุณนะคุณได้ยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญดิงจา
มาวันนี้เมนูอะไรเรา
มื้อนี้บ่ มื้อนี้สิย่างบักปูบักปูน้อย
มีทั้งตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเดี๋ยวตัวน้อยเขาสิจงไว้เขาสิย่างเฉพาะอันตัวใหญ่เพราะว่าตัวน้อยมันย่างมันเป็นตะกิน
เราจะเอามันใช่ไหม
แมนแต่ว่าเขาย่างมาจากที่เป็นเดบ่ฮู้เด้เพราะว่า
ไม่เคยเนาะ
บ่รู้คือกัน อันนี้เดี๋ยวเฮาสิมื้อนี้ก็สิมีอันตำบักทั่วแก้ม
มันเข้ากันใช่ไหมกับปู กะเขาเรียกอะไรมันปูอ่อง
มันปูอ่อง
ผมเคยกินที่ภาคเหนืออร่อยมากเลย
อันนี้เหรอ จริงดิ
จริงจริงจริง
เหรอ
โกหกทำควยเลย
ผมมึงพูดอะไรมากูเชื่ออะไรที่ไหนล่ะ
เราจะทำไงกับปูดีเฮ้ยน็อกมันก่อนดีกว่า
น็อกก่อนน็อกก่อน
โอเค อ๋อตัวน้อยเก็บไว้นะ
เก็บไว้
นี่เห็นไอ้ปูตัวน้อยไหมเดี๋ยวพี่สำราญนี่เขาตำส้มตำเสร็จเดี๋ยวเขาเอาปูใส่สดๆเลยนะเขากิน
แล้วก็ให้มันกิน
กินได้ แล้วตัวพวกเนี้ยมีมันทุกตัวปะ
บ่แน่ใจอันนี้บ่ฮู้เลย
เหรอ
แมน บ่ฮู้บ่
ใส่น้ำแข็งลงไปก่อนเนาะน็อกมันหน่อยเนาะ
แมน
เดี๋ยวมันทรมาน
สิตายยามใดเนาะวันนี้ปูเนาะ
เย็นมันเย็นปะวะ
เย็นเย็นเอาน้ำมะคอไปที่มันทีนี้นี่ปะมึงจะหนีเด้ไม่แกต้องรถจับเด้ โอเค
ตัวนี้มันอยู่ใกล้น้ำแข็งไง
ตัวนี้นิ่ง
ใช่ตัวนี้มันอยู่ในน้ำแข็ง บางตัวมันยังไม่ลงไปเยอะไง ไหนเราทำยังไงบ้างวิธีการ
เฮ้ยนิ่งแล้ว
น็อกไปแล้ว อ๋อวางเลยใช่ไหม
นี่เป็นไข้เลยนะหนาวๆเย็นๆเนี่ยปู
ปูวางเหมือนไข้ อาจจะแกะดูก่อนใช่ไหม
แมน
ไม่แน่ใจว่าสุกหรือเปล่า เพราะว่าไฟเราเอาอ่อนจริงไงมันดับไปหมดแล้ว
สุกแล้ว
ยังเป็นน้ำอยู่เลยอ่ะสุกไหมอ่ะ
ก็ถูกแล้วน้ำของมันไงน้ำ
สุกแล้วเหรอ สุกไหมท่าน
จุกจุกจุก
สุกไหม
จุกจุกจุก
โอเคงั้นพร้อมเสิร์ฟได้เลย
ไป
เครื่องเคียงที่ต้องกินกับปูคืออะไรครับ
เขาจะกินแต่ปูอย่างเดียวมันก็
ใช่
พอกระเทิน
บ่แซ่บ
เขาต้องมีแนวแก้ม จวดๆในจักน้อยเผ็ดๆแสบๆปากในจักน้อยนั่นก็คือ
ตำซัว
ฮะ
ตำซัว
ตำถั่วตำถั่ว
ตำถั่ว
เขาเรียกตำซัวตำซัว
ตำถั่วไม่ใช่ตำซั่ว
ก็นั่นแหละถั่วเนี่ยเขาเรียกซัว
เอาเหรอ
ถ้าตำซั่ว
ก็ตำถั่วนั่นแหละ
บ้านไหนอี
ตำซั่วใส่ขนมจีน
ฮะ
ตำซั่ว
แล้วอ้าว
ตำบักถั่วตำบักถั่วพี่น้อง
นี่ต้องหาเมียสารให้คนเลยไม่รู้เรื่องเลยพ่อเนี่ย พี่หาเมียสารให้พ่อสักคนดิ
ไหวเหรอ
เอาประมาณไหนประมาณไหน
ฮะ
ผอมๆหรืออึมๆหรือยังไงบอกสิลักษณะขอ
วันนี้ก็ไม่รอดอยู่นะ ว่าทำท่าทำทาง
อันนี้ใคร
โอ้ย
พี่สาวใช่ไหม
หมอ
แต่แม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหมือนโบกรถอ่ะ
มึงอย่าไม่เอาไม่พูดแบบนี้ไม่พูดแบบนี้
ไม่พูดนะไม่พูดนะ
เออ
เดี๋ยวโดนนะพริก6 เม็ดพอเนาะ
6 เม็ด
ขอถามหน่อยว่าทำไมส้มตำมันกิน อันนี้ไม่เข้าอ่ะมันเป็นตำถั่ว
ส้มตำมันเละ
อ๋อฮะ
มันเละมันเละ
มันเละตรงไหน
เละตรงเส้น
อ๋อเส้นมันเละเกิน
แมน
อันนี้ถั่วมันได้เคี้ยวเนาะ
ถูกต้องเอาละวะน้ำตาล
น้ำตาลครับตำถั่วนี้ส่วนใหญ่จะติดหวานนะใช่ไหม
ไม่
หรือว่าถั่วมันหวาน
ชอบ
เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใส่น้ำตาลหมด ถ้าไม่ใส่น้ำตาลแล้วมันไม่กล่อมมันไม่กล่อม
แล้วแต่คนชอบ
แต่ถั่วฝักยาวผมชอบกิน ผมใส่กะเพราอ่ะถั่วฝักยาวต้องใส่กะเพรา
อ๋อผัดกะเพรานะ
เออ
เพราะว่าไม่เข้า
ผมชอบถั่วฝักยาว
เหรอ
เอา
เพราะว่าถ้าใส่
เอามะเขือเทศลูกหน่อยไหม
ใส่ผักยาวไปนี่มัน
เศร้าทิศเศร้าเศร้า
มันเสียรสชาติอะ
ผมชอบกะเพรานะ ผมสั่งเขาเลย
เหรอถั่วฝักยาว
เอา ถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อน
โอ้โห
ใช่ผมชอบ
ว่าถั่วฝักยาวก็ยัง
อ๋อ
ถั่วฝักยาวเพราะว่า
ยาวข้าวโพดอ่อนเออ
มันได้กินผักเยอะดิ
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
ใช่ใช่
เอาพอมะนาวลูกนึง
คนเราแล้วแต่ชอบ
บางคนน่ะ สั่งกะเพราแม่งได้ถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อนแม่งด่าเลยนะบอกเฮ้ยมึงกะเพราเหี้ยเลยเนี่ยกะเพราไม่จริงไง
ราดหน้าเหมือนกันอ่ะราดหน้าใส่อะไรสารพัดไปหมดข้าวโพดอ่อนนู่นนี่
ใส่อะไร เออใส่ได้นะพ่อ
เอ้ยก็
ถ้าสูตรพ่อไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
สูตรพ่อไม่ใส่ใส่แค่คะน้าเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่มันอร่อยนะ
แต่มีแถวบ้านผมชอบอยู่เจ้าหนึ่งราดหน้ามันทำผัดเส้นไม่ไหม้อะหอมดี
เหรอ ก็เนี่ยสไตล์เขาอะ
มันจะเหม็นกินกระทะไอเอวไม่ชอบเอวกินไม่ได้เลย
ใช่ เหรออ๋อ
มันใส่กระเทียมด้วย
ก็คืออาหารจีนอ่ะพ่อจะชอบเขาเอกลักษณ์ก็คือกระทะไหม้
นะเขาเรียกบล็อกใช่ไหมกระทะแบบจีนอ่ะ
ใช่ ถ้าไม่กระทะไม่ไหม้มันจะไม่อร่อย ไม่ว่าผัดอะไรก็แล้วแต่
ได้อยู่
ไม้
เนี่ยพ่อใส่ปูเห็นไหม ทีมร้านกิน
ปูสดเหรอ
ปูยังไม่ตายเลยเนี่ย
ปูตายแล้ว หมดเลยกินไม่ได้ไม่เอาบ่เอา
ทีมร้านเรากินอย่างนี้
ตายเลย
กินแล้วแข็งแรงแคลเซียม
ว้ายใส่ปูอย่างนี้จริง
พี่ร้านบอกให้อย่างนี้ไม่ต้องตำ
โอ้ยโห
พ่อกินปูอันนั้นไป
โอ้
มันคืออีกมิติหนึ่งครับสมัยใหม่ก็กินอย่างนี้
พ่อกินไม่ได้เลย
เราไม่ได้ว่าเขาแต่ความชอบโอ้ยขานเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ย
ผมก็กินไม่ได้ กลัวพยาธิแต่ว่าพี่ร้านเขากินอย่างนี้
อะไร
ปูยังคานอยู่เลย
โอ้ใส่ไว้นั้นเลย
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ลาก็จับกินเลย
มันไม่เดือดแล้วนะ
เนี่ยเดินเดินอยู่เห็นไหมเนี่ย เห็นนะ
มันดิ้นอยู่เลยอ่ะ
ของโปรดพิมพ์ลาน
โอ้ยเฮ้ย
อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีลูกค้า อย่าหนีอย่าหนี
พ่อไปไหน
เขาหนีครับคุณตำรวจ เอ้าอย่าหนีสิ
อ้าวไปกินข้าวเหนียวหมดวะ เดี๋ยวกินข้าวเหนียวหมดวะ
กินเหี้ยอะไรไม่ได้ใส่เลย
ทำไมมันมีขวดเปล่าๆอ่ะ
ไหน
เนี่ย
กูจะรู้มึงไหมเหรอพี่ มึงเอามาจากไหนอ่ะ
โอ้หมอนี่ละกินข้าวเหนียวเลย
ใครกินล่ะ
อ๋อผิดโอ้อยู่นี่คนนี้อยู่นี่ โอ้ยขอโทษ
อ๋อเล่นมุกเหรอ
อยู่นี่
งงเลยเนี่ย
นุ่มอ่ะ
นุ่ม
ถ้าใส่กะทิลงไป
ใส่นี่ไหมหรือ ใส่นี่
ใส่หวด ไอ้กระติบเขา
ใส่กระติบเลย
ใส่กระติบมา ร้อนใช่ไหม
ก็เบิ้งไอเป็นยังนะฮ้อนป่ะล่ะฮ้อนให้มันเย็น
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
ฟุกไอ้น้ำ
ลุงรักคุณมีอยู่คงอยากมองอยู่ทุกวันชื่อมีหรือพอได้บ้าง
เศร้าแรงไปจังเลย
คนคอมเมนต์แล้วว่ามีคลิปไหนที่มึงไม่ร้องเพลง
ร้องชอบร้องเพลงครับ แต่ร้องไม่ถูกสักเพลง
ไปเดี๋ยวมองลงก่อน
อ่ะโอเค ปูหนี
ใจกูเด้อ
มันบอกเคยเยี่ยตัวใหญ่มาแล้ว พี่ปูหนี
พี่ปูคานเข้าตีแล้ว
ร้อย มาเราควรจะกินอะไรก่อนตำถั่วก่อนหรือปูก่อน
ชิมถั่วก่อน
โอเค พอกินเป็นไหมตำถั่ว
ไม่เอา
ตำถั่วไม่กินอ๋อหรือว่ามันใส่ปูอย่างนี้เลยไม่กินอ๋อกลัวใช่ไหม
ครับ
มา
โอ้
นี่ดิพอปูเป็น
นี่พี่ร้านกินให้ดู
บอกอันนี้จะไปซื้อยามันหนี
เฮ้ยตำถั่วเผ็ดอยู่เนี่ย ตำถั่วเผ็ดอยู่นะ
เผ็ดนิดนึง
พี่มรานไปคุณผู้ชมรอดูอยู่ ไหนกินให้ดูหน่อยสิ นี่เด็ดขาก่อนเด็ดขากินก่อน พอไม่กล้าดูอ่ะ เหมือนดูยักษ์ดูอะไรกินคนอะนะ โอ้ย
เพราะ รู้แล้ว
อร่อยไหม
ว่าทำไมสมัยก่อนเนี่ยก็ถึงได้ร้องปิดปาร์ต
ปิดปาร์ตคือ
ก็ พวกเพื่อนๆมันมาที่เราหมูอ่ะ
อ๋อเวลาพ่อฆ่าหมูนะอ๋อเขาก็ทนดูไม่ได้ใช่ไหม
มา
พ่อเขาฆ่าหมูไงทุกวันนะสมัยก่อนอ่ะ
อ๋อ
อร่อยไหมปู ก็เหมือนกินอะไรปูทอดกรอบเงี้ยเหรอ หรือว่าแข็งกว่านั้น
ประมาณปูทอดกรอบ อันนี้ส่วนขามันเนี่ย อันนี้ครับ ทิมนะจะไม่ไปเกิดไหม
แล้วปูงี้แกะกินยังไง
แกะด้วยเหรอ
แกะยังไง
นี่ดิ
ที่ร้อนว่ะ
หงายท้องหงายท้องหงายท้องหงายหงายหงายท้อง
มีการทิ้งไปมันจะไปเกิดมาอีก
มันสิบริสแตกนะก็บอกให้ปูนี่หงายท้องไปเลยมึงหงายท้อง
คน
โอ้ย เสือ ตาแกะให้มันหน่อยปะ
มันร้อนไง
บ่เชื่อดอก น่ะเห็นบ่นะ
นี่คืออะไรพ่อ
เนื้อ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้กินเราไม่ได้กินตรงนี้เอ๊ะมันต้องแกะอย่างนี้ออกมาใช่
เนื้อ
เอานะข้าวเหนียวจ้ำจ้ำเออ
เนี่ยนะ มันจะมีมันสีเหลืองๆอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเหมือนที่โชว์ไปเมื่อกี้
งั้น
แล้วเราก็ข้าวเหนียวมาจิ้มกันเนี่ย
ถูกต้องจ้ะ
กินมันจะอร่อยเลย
จ้ะ
กินไม่ได้ข้าวเหนียว
ไม่เป็นไร
<laughs> ร้อน
ร้อน
พี่แป๊บนึงนะพ่อโอ้ยพี่ลานมือเหล็กเหรอ
นี่มันร้อนนะก็ไป
ร้อนก็ทนเผ็ดก็ทนว่ะคนนี้แม่งสุดยอดจริง จับได้ไงวะพี่ลาน แป๊บนึงนะได้ละ
ถามจริงมีเชื้ออีสานจริงเหรอ
ไม่จริงครับพ่อ
เหรอ
<laughs> แม่
เขาแค่สลัดสลัด
แม่คนโคราช <laughs> แต่ผมเคยอยู่แป๊บหนึ่งประมาณ 2 ปีตอนเด็ก
เหรอ ไม่น่าจะมีเชื้อนะ แค่กระปิ๊บกระปิ๊บ
<laughs> มันน้อยอ่ะ
เอาเนื้อเยอะเนื้อเยอะอันนี้
มันน้อยเคยกินที่เชียงใหม่
เหรอ
มันกว่านี้เยอะกว่านี้
ไหน
บ่
มีร้านอาหารก็มีเหรอเหรอ
ภาคเหนือเขาก็ชอบกินอย่างนี้
เหรอ
เรียกปูอ่อง
อ๋อ
อันนี้เยอะป่ะ ไอ้น้อง
อันนี้มันน้อยว่ะ
โอ้
หรือว่าเขาใส่มันปลอมมันอะไรด้วยปกติ
ก็มีส่วนอยู่นะโอ้เออผมมีส่วนมาแล้ว
มีใช่ไหม เพราะว่านี้ดูมันน้อยมากเลย
คือว่าตอนที่เอามากินมันบ่ได้ มาเป็นตัวนะนี่มันแกะมาแล้วมันบ่
จริงๆจริงๆอ่ะถ้าเกิด
ใช่แกะมาแล้ว
เออคันแกะมาแล้วมีส่วน
ปูอ่ะ ไม่ว่าจะตั้งแต่ปูม้าผัดผงกะหรี่ใช่ไหมฮะ
เขาผสมอะไรไปไม่รู้
อืม
เขาก็ต้องเอาไข่ใส่ใช
ใส่ไข่ใช่ไหม่
เหมือนกับโอ้โหไข่
ถ้าเป็นที่ร้านอาจจะใส่ไข่เนาะให้มันดู
ฮะ
แม่ให้มันดู
เยอะ
น่าจะประมาณ
เออให้มัน
ๆ
นั้นแหละ
ดูหลายๆ
แล้วก็นัวๆเนาะ
แม่นะ
ไหนบอกมีวิธีกินที่อร่อยไหนทำไงแบบอร่อยแบบ original
เดี๋ยวหาเกลือกัน
เกียร์
ไม่เกลือป่ะเกลือ
เกียร์อยู่ใส่อะ
ไม่รู้ว่าดิ
เกียร์สำราญแล้วไงอ้าว
นี่ไงแถวเนี้ยแหละ ฮะ
แกะย่างผัว
แกะใหม่ใช่ไหม
เออ
ไหนสอนน้องหน่อย
ตกลงกินอะไรเนี่ย แกะหรือปู
ปูปู
ถ้าแกะได้ไปซื้อก่อน
ปู ปูป่า เต้าเดี๋ยวมา
ผมไม่เอา
แกะดีให้มันเฮียที่ละ
ผมไม่มองคนกินละ ไม่เอาแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวกูว่าไปดิมันจะแตกเอา
มา ขโมยรองเท้าพ่อเหรอ
เอาเลยป๋า
นี่ไงนี่ไง
เออ
มีมันอยู่บ้าง อ่ะไหนสอนดิ คืออะไร
เกียร์
เกียร์ โอ้ยใส่เยอะโคตรเค็มชิบหายนะ
บ่เข้มเกียร์ข้าวเหนียวจิ้ม
จิ้มอะไร
นี่จิ้มนี่
จิ้มไปในเกลือเลย
แมน คุยเอา เดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อน คั่วกอกให้หมดก่อน
ทำอะไร ควักมันออกมา
แมน
ผสมกับเกลือ
มันจะได้ จำแบบเต็มคำไง
แอมเลยฮะเนี่ย
แต่ว่าสุดยอดสวรรค์สั้นดาวดึง
เหรอ
แมน เอาคุยเอาให้หมดเด้อ
ได้ ก็คือเรารวบมันออกมากับเกลือทีเดียวผสมกันไปแล้ว
แมน
อ่ะ โอ้
เกลือ
เค็มล้วนๆเลย แต่ใส่เกลือก็มีรสชาติดีแหละ
มัน
แต่ผมว่าพี่ใส่เยอะไปหน่อย
มันไม่จะมีรสชาติเค็มๆหน่อยนึง
ไม่หน่อยอ่ะ
เชื่อกูนี่
<laughs> ใส่เยอะไปหน่อยพี่ ใส่เกลือแล้วอร่อยว่ะพี่ ใส่เกลือแล้วเหมือนมันข้นขึ้นด้วยอ่ะใช่ไหม โอ้เค็มเลย
อ๋อนี่พี่สำราญกินแบบนี้นะเนี่ย
ไหนกินยังไง
นี่ไง
ใส่เกลือแล้วเหรอ
มันเข้มเกลือจะดีกว่าเข้มน้ำปลาเลยนะ
โคตรเค็มเลยพี่
เข้มตลอดเลย แนวอื่นเข้มกว่านี้สูงต้องกิน
กระดองแตกเลยนะพี่
ข้าวเหนียวแตกเลย
เนี่ยเค็มทุกอนูเลย ใส่เกลือเยอะเกิน เนี่ยทำไป กินได้กินบ่อยไหมไอเมนูอย่างเงี้ย
ฉันอยู่บ้านเนี่ยกินอยู่คันอยู่นี่ไม่ค่อยได้กิน
สุรินทร์นะ
แม่น
อ๋อสุรินทร์มีเวลามานั่งย่างอย่างนี้กินด้วยเหรอ
นี่
ว่างฮะ
ว่างหลายไม่ได้เห็นหนังได้อยู่บ้าน
นะ
มันอยู่บ้านมันมีแต่ หาแต่แนวกินไปให้ไปหน้า
มีอยู่สองอย่าง กินเหล้า นอนตื่นกินเหล้านอนตื่น
ถูกต้อง
ที่ไป 3-4 วันอย่างนั้นผมเป็นพี่อยู่แค่เนี้ย
อยู่แค่นั้นแหละ
กินเหล้าทุกวัน
เนี่ย
ก็นอนเมาหลับตื่นมากินเหล้าอีก
คันนี้เมียกับฉี่กัน
ไม่ทำเฮียเลย
คันมีเมียมาฉี่กันมาฉี่มันมือแหละ
ฮะฉี่กันทั้งวันเลย
แม่น เว้นหมดแถวนอกลูกตกที่ตาย ว่างเนาะบ่ได้ที่หยังเนาะ
ใช่ใช่ว่าง ถ้ากินตามร้านเหมือนมันเยอะกว่านี้นิดนึงเขาคัดมาแล้วมั้งปูที่มัน
เขาน่าจะคัด เขาน่าจะหู้เขาน่าจะคัดตัวไอ้ตัวที่มันมีมันหั่นแหละ
ใช่ไหม
แม่น
แต่ถ้ามันเยอะๆนะอร่อยมากผมเคยกินมันเยอะๆโคตรอร่อยเลยมันปูอ่ะ เดี๋ยวไม่รู้เขาผสมอะไรมาก็ไม่รู้
เขาน่าจะปรุงรสอย่างด้วยหรือเปล่ากินลงไปปุ๊บ
น้ำมันแบบเต็มกระดองเลยนะ เหลืองๆอ่ะ
กระสันเขาต้องใส่เนื้ออื่นลงไป
ใส่อย่างอื่นเข้าไปเพิ่มเนาะ
แม่น
เหมือนเป็นเทคนิคของเขา ไปพี่ มืดแล้วมืดจังวะ
ไป กามันลงมาสู่แม่น้ำกัน
อ๋อ หลวดจุ๊บจ๊าบเลยเหรอ โอเค ยังอีก ไปดึกแล้วไป
ด้วยครับ ไม่เสียหรอก โอ้ยตัดเลย
ไป
เออได้พี่น้อง วันนี้ก็มืด
มืดเลย
ถ่ายตั้งแต่ตี 5ฮอด5 โมงแรง
เออโคตรดึกกับวันเนี้ย
แม่น ถ้าพี่น้องครับนักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายนะเด้อครับเด้อก่อนจากกันเอ้ยก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไปให้เรามักสำราญแนวแต่มักโดนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้พี่ดีของเราครับสวัสดีครับ กูดบักเอ้